สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนหมอลำทุกท่านนะครับ โอ้โห เกิดอะไรขึ้นกับบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ เอ ฟ ซี ทุกท่านถึงได้ออกมาตัดพ้อแบบนี้นะครับ เอฟ ซี โดยทางเพจทิติวุฒิวารุณก็ได้โพสต์ข้อความว่า เราเชื่อมาโดยตลอดว่าถ้าจริงใจกับใคร จะได้รับความจริงใจกลับมา ถ้าเราดีกับใครเขาจะดีตอบกลับมาแต่โลกแห่งความจริงสอนเราว่าไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ก็เป็นธรรมดาแหละครับ เอฟ ซี ทุกท่าน จิตมนุษย์นั้นยากแท้หยั่งถึงจริงๆนะครับ เอฟ ซี แม้แต่ตัวของเราเองยังไม่รู้จิตใจของเจ้าของเลยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน บางครั้งก็ดีบางครั้งก็ร้ายนะครับ นับประสาอะไรกับคนอื่นที่ไม่ใช่ตัวของเรานะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน อย่าไปคาดหวังอะไรมากมายจากคนอื่นเลยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ไม่รู้ว่าบอสบิ๊กได้เจอเจอหรือพบเจออะไรมานะครับ ถึงทำให้รู้สึกผิดหวัง หรือตัดพ้อในสิ่งที่ตนเองคิดแบบนี้นะครับ ที่คิดว่าดีกับใครแล้ว จริงใจกับใครแล้ว ก็จะได้รับความจริงใจนั้นกลับคืนมานะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน โลกแห่งความเป็นจริงนะครับ มนุษย์ย่อมมีการแข่งขัน แข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกัน โลภโกรธหลง เป็นธรรมดาของมนุษย์นะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน หากเรายังมีผลประโยชน์กับเขา เราก็คือบุคคลสำคัญสำหรับคนคนนั้นนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน หากเราหมดผลประโยชน์ เราก็ไม่มีประโยชน์สำหรับเขาแล้วนะครับ เอฟ ซี ก็ไร้ความหมายนะครับสำหรับเขานะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน มันเป็นเรื่องธรรมดานะครับ ปกติทุกสิ่งล้วนไม่จีรังนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านเปลี่ยนแปลงได้เสมอนะครับ เอฟ ซี แต่ว่าการที่บอสบิ๊กเป็นคนที่มีความจริงใจให้กับทุกๆคนที่เข้ามาสัมผัสกับชีวิตของเขานั้นนะครับ มันบ่งบอกถึงความดีความมีค่าในตัวตนของเขา ที่มีความจริงใจให้กับทุกคนนะครับ เอฟ ซี ถึงแม้ว่าบางครั้งจะไม่ได้รับความจริงใจกลับคืนมาก็ตามนะครับ นั่นอาจเป็นเพราะว่าเขาคนนั้นอาจจะไม่เห็นคุณค่าของความจริงใจที่เรามีให้กับเขานะครับ จึงจึงทำให้บอสบิ๊กรู้สึกไม่ได้รับความจริงใจกลับคืนมานะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน แต่สิ่งหนึ่งแล้วนะครับที่ทำให้บอสบิ๊กเป็นบุคคลที่มีคุณค่า นั่นก็คือความจริงใจนี่แหละครับ มันเป็นตัวการันตีให้สังคมรับรู้ว่าเขาเป็นคนดีนะครับ เอฟ ซี ถึงแม้ว่าบางครั้งสิ่งที่เขาให้ความจริงใจกับใครไปแล้ว ถึงแม้ว่าจะไม่ได้รับความจริงใจนั้นกลับมาก็ตามนะครับ แต่มันทำให้เรารู้ว่าเราคือใครเรามีค่านะนะครับ ค่าแห่งความดีค่าแห่งความเป็นคนดีนะครับ แม้แม้ว่าจะไม่เคยได้รับสิ่งที่เราหวังจากคนอื่นเลยนะครับ เอฟ ซี โลกแห่งความเป็นจริงจะได้สอนให้ เรารับรู้เองนะครับ บางทีโลกเรามันก็เป็นแบบนี้แหละครับ เอฟ ซี ทุกท่าน คนบางคนไม่เข้าใจเรา บางครั้งคำพูดหวานๆไม่ได้หมายความว่าคนนั้นเขาจริงใจกับเรานะครับ เอฟ ซี บางครั้งสิ่งที่เราให้ไปกลับไม่ได้ผลอย่างที่เราคิดนะครับ เอฟ ซี เพราะฉะนั้นเราต้องรักตัวเองให้มากๆนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน หลังจากนั้นก็มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยท่านแรกก็บอกว่าเกิดอะไรขึ้นอีกเนาะโลกมนุษย์ค่อยๆสอนคนเรียนรู้คน ส่งกำลังใจและส่งกอดเด้อกอดจาก เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี ท่านต่อมาก็บอกว่าเขาถึงบอกไงว่าการทำดีมันคือเรื่องดีแต่ต้องทำให้ถูกคน นี่แหละมนุษย์ค่ะบอสนะครับ เอฟ ซี ถือซะว่ามันทำให้เราได้รู้จักนิสัยใจของคนคนนั้นได้มากขึ้นเราจะได้เลี่ยงไม่พบเจอก็แล้วกันเนาะกำลังใจครับนะครับ เอฟ ซี ท่านสุดท้ายก็บอกว่าถ้าเจอคนแบบนี้ก็ปล่อยเขาไปถอยห่างลูกชาย ลูกคบคนที่รักเราดีกว่าและที่สำคัญมีคนรักคนจริงใจกับลูกเยอะมากๆ เอฟ ซี รักและจริงใจทั่วประเทศรวมถึงแม่นองด้วย ไม่ต้องน้อยใจหรือเสียใจหากเราทำเต็มที่และดีที่สุดแล้วนะครับ เอฟ ซี นี่ก็เป็นความคิดเห็นของชาวเน็ตที่แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาในเพจทิติวุฒิวารุณนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน